สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงธารดา มีลือนาม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงงานสิ่งประดิษฐ์ในหัวข้อเรื่อง วิทย์เพื่อชีวิตวิถีใหม่ Science for New Normal ในปัจจุบันเกิดวิกฤตการณ์การแพร่เชื้อไวรัสโควิด-19 ขึ้น โดยเชื้อไวรัสโควิด-19 นั้น เป็นเชื้อไวรัสที่สามารถแพร่กระจายเชื้อได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เวลานี้มีผู้ติดเชื้อสะสมเป็นจำนวนมาก และมีผู้ติดเชื้ออยู่จำนวนหนึ่งที่อยู่แต่บ้านของตัวเอง แต่ก็ยังติดเชื้อโควิด-19 ได้ สาเหตุมาจากการสั่งอาหารเดลิเวอรี่ และจากสถานการณ์นี้ทำให้ทุกคนจึงจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอย่าง New Normal และดิฉันจึงอยากที่จะคิดค้นสิ่งประดิษฐ์หนึ่งขึ้นมาที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ขึ้น โดยหาแหล่งข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ต เอกสาร และก็หนังสือค่ะ โดยสิ่งประดิษฐ์นั้นมีชื่อว่าเครื่องฆ่าเชื้อกล่อง Delivery ค่ะ โดยเครื่องฆ่าเชื้อกล่อง Delivery นี้ จะสามารถฆ่าเชื้อโรคและเชื้อราที่ติดมากับกล่องอาหารแล้วก็กล่องพัสดุค่ะ โดยเป็นการฆ่าเชื้อก่อนที่จะมาส่งถึงมือผู้รับสินค้า โดยแอลกอฮอล์ที่ใช้ในการฆ่าเชื้อโรคและเชื้อรานะคะ คือเอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ โดยอุปกรณ์นะคะ มีดังนี้ค่ะ คือ 1. ถังแอลกอฮอล์ขนาด 3 ลิตร 2. ปั๊มน้ำขนาดเล็ก 3. สวิตช์เปิดปิดเวลา 4. สวิตช์อัตโนมัติ 5. กล่องควบคุมเวลา 6. หัวสเปรย์พ่นหมอก 7. เซ็นเซอร์ 8. กล่องทรงสี่เหลี่ยม 9. สายยางค่ะ ซึ่งขั้นตอนและวิธีการทำมีดังนี้ค่ะ 1. นำถังแอลกอฮอล์ติดตั้งลงบนกล่องส่งของ 2. ต่อสายยางแอลกอฮอล์เข้ากับถังแอลกอฮอล์และต่อเข้ามอเตอร์ 3. ต่อเซ็นเซอร์ สวิตช์ปิดเปิด และสวิตช์อัตโนมัติเข้ากล่องควบคุมค่ะ หลักการทางวิทยาศาสตร์คือ แอลกอฮอล์ที่ใช้ในการฆ่าเชื้อโรคคือเอทิลแอลกอฮอล์ โดยเอทิลแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมถึง 70% จึงจะสามารถมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคได้ โดยเครื่องฆ่าเชื้อกล่อง Delivery นั้น ควบคุมการทำงานโดยสวิตช์ปิดเปิด การควบคุมการทำงานของสวิตช์ปิดเปิดนั้นทำให้ปั๊มน้ำสามารถทำงานได้อย่างปกติค่ะ และนี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ